สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าบังวังมูล Fishing ครับผมสวัสดีนานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับมื้อนี้ก็พามาตกปลายัง หมาย ทาไส้เก่านะครับผมเป็นตกปลาชะโดครับชะโดเหยื่อสด เหยื่อกับประมาณนี้ครับผมก็ใช้ อกไก่มักเลือดนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้เป็นบ่อไส้ที่เขาปล่อยล่างนะครับที่เขาดูดไส้แล้วเขาทิ้งไว้นะครับมันนี่ก็ลงเบ็ด เอามาสามขั้น น้องพี่น้องเนาะก็ฝากมาลุ้นมาเชียร์ซอยกันนะว่า สิมีตัวมีเตรียมงามๆให้พี่น้องได้รับชมมาครับผมไปครับไปลงเบ็ดกันเลยครับผม สภาพไม้ครับหน้า ผมก็ลงเหยื่ออ้อยไปแล้วครับ ปลาก็มาต่อกินครับโยนเลือดไปสองถุงครับ สำหรับเหยื่ออ้อยผมก็จะเป็นเลือดครับ โครงไก่สับนะครับเนาะเดี๋ยวก็ไข่ไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับนะครับ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นครับว่า สิมีแต้มสวยๆบ่ครับผม ปล่อยลงไปแล้วก็ยังเงียบนะครับว่า มื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับที่หมานบ่ครับบ่เงียบครับปลาบ่มีขึ้นหนาเลยครับผม โอเคครับ สู่ครึ่งวันครับวันนี้ นะครับตอนนี้เขาก็ ลงเหยื่อไป ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะชั่วโมงน้อยๆแล้ว แต่ยังบ่ทันได้มีตัวมาดึงเลยนะครับผม เพราะว่าสังเกตเบิ่งปลาบ่ค่อยขึ้นหน้าน้ำปานใดนะครับ ขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นไกลนะครับขึ้นนู่นกลางเลยครับกลางบ่อเลย คือเวียงบ่ถึงหรอกครับ เพราะว่าอ้อยก็อ้อยอยู่ได้แค่ใกล้ๆนะครับตกชะโดเฮาโยนถุงเลือดไปบ่ได้ไกลปานใด อันนี้ก็ได้เลือดมาหน่อยนะครับอาจสิอ้อยบ่ถึงครับ ว่าไปหาซื้อเลือดบ่ได้เมื่อเช้า นี่ก็ลงเบ็ด แปดขั้นนะครับเพราะว่ามี หน้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับเพิ่นก็ลงนำกันไป ทีมงานเนี่ยครับทีมงานเดียวกัน กี่ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อลงไปใหม่ที่สองแล้วยังบ่ทันได้มีดึงนะครับ อ่ะนี่ครับ กินไข่ต้มรอครับพี่น้อง นั่นนะครับ ลองท้องกันครับ ไข่เป็ดต้ม กับซอส กินไข่รองท้องก่อนครับ สู่แค่ครึ่งวันนะครับเนาะไม้นี่ ไม่ได้นั่งมัดมือแล้วครับเอาแค่ แค่เที่ยงก็พอแล้ว ปลาบ่กินเนี่ยกินไข่ต้มล่อปลาก็แล้วกัน ไข่ต้มมีประโยชน์ครับ <laughs> มันง่ายครับไม่ใช่ครับ ถ้าไม้นี้บ่ได้นี่ถือว่าอาทิตย์นี้ผมออกหมายเฝ้าเลยนี่ ว่าเมื่อวานไปก็บ่ได้ตัวเมื่อวาน ว่าไปลงน้องอย่าไหว เบ็ดอาไป เบ็ดง่าง บ่ได้ตัว ดึงแค่เครื่องมือดึงแค่สองสองที่ ตัวแรกเบ็ดง่างตัวที่สองดึงเดี๋ยวปล่อย บ่ได้ตัว แต่มาไม้นี่ บ่อทรายเก่านี่ก็ ยังนิ่งอยู่ อืม ไข่เป็ดต้ม นี่ครับไปตกปลากินสำนีครับ ง่ายๆครับ สำนีก็อยู่ท้องแล้ว ลองไอ้ข้าวเช้าเลยนี่ โอเคครับยังพอมีเวลาอยู่เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับผม หมายที่สามของวันนี้ครับ ฝนตกใส่ครับ วันนี้สามหมายแล้วยังไม่ทันได้ตัวเลยวันนี้ หมายที่สาม ยังไม่เห็นหนาชะโดเลยจากตัว